ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านร้านหนึ่งนะถ้าเกิดว่าท่านไปที่หนองมนใช่ไหม
ครับ
หนองมนครับ
ท่านไปที่หนองมนเนี่ยท่านต้องไปนะร้านนี้ร้านนี้ชื่อว่าเจเมียนซีฟู้ด
อ่า
โอ้โหผู้หญิงคนนี้เก่งจริงๆ
หนึ่งหนึ่งในหนึ่งในตักหมอ
หนึ่งเลยคนนี้หนึ่งจริงแล้วทำมาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ลูกเขามาบอกวันนี้ลูกเขามาออกรายการเจเมียนมานะครับแต่แกพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับอ๋อไม่ใช่
รู้
อ๋อยังรู้เรื่องอ่ะ
อยากให้ลูกให้ลูกได้แบบเป็นคนเล่า
อ๋ออ๋ออ๋อลูกจะมาเล่าเจเมียนนี่แกเก่งจริงนะผู้ชมแต่วันนี้ลูกจะมาร่วมรายการกับเราเมนูที่มาสอนในวันนี้ก็ชื่อว่าปลากระพงทอดราดพริกขี้หนูสด กากหมูเนี่ยฮะพอเวลาที่มันเลาะแล้วสักปุ๊บเอ๊ะมันมีอะไรทำไมถึงมาออกก็เพราะมีกากหมูด้วย ราดพริกขี้หนูสดแล้วใส่กากหมูด้วยมันเป็นวิธีคิดนะท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆที่เวลาที่เรากินปลาแล้วก็กากหมูด้วยกันมันกรอบๆมันอร่อยจริงๆเจเมียนทำได้แบบสุดยอดจริงๆนะฮะร้านนี้ถ้าเกิดท่านไปหนองมนท่านต้องไปแวะดูแต่ว่าถ้าท่านไม่อยากไปท่านก็ดูเมนูนี้ท่านก็ลองดูและทำดูซิว่าท่านจะทำอย่างนี้ได้จริงๆหรือเปล่า
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสมบัติธรรมเกศรจากร้านเจเมียนซีฟู้ดครับ
เชิญครับ
เพชรสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะนี่เป็นลูกคนที่เท่าไหร่
คนที่สองครับ
คนที่สองใช่ไหมคนโตทางกาแฟ
ใช่ครับ
ของเจเมียนใช่ไหม กาแฟเขาชื่ออะไร
เออร้านทีสามสามครับ
โอ้โหเก่งมากนะพี่เธอ
ครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเป็นคนที่ blend กาแฟเองใช่ไหมพี่เขา
ครับผม
blend เองใช่ไหมเขา
ฮะ
blend เองเขาบ้า
ปลูกเองแล้วก็คั่วเองครับ
ปลูกเองด้วยโอ้พี่เธอบ้าไปแล้วล่ะนะ
ใช่ครับ
ฮะเดี๋ยวนะปลูกปลูกเลยเหรอ
ปลูกด้วย
ปลูกเองครับปลูกที่ดอยอินทนนท์เป็นกาแฟต้นแรกในประเทศไทยที่ เอ่อในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงเสด็จเข้าไปไปชมว่า กาแฟ ต้นที่เอ่อ ทำไมนะ คนไทยถึงปลูกได้เนี่ยคือ พ่อของเขารับ เอ่อพี่ชายผมเป็นลูกบุญธรรม ฮะ
อ
อ๋อ๋
อ
ก็เลยใช่ฮะ
เข้าใจแล้ว จริงๆท่านน่ะที่ปลูกคนแรกเป็นชาวเขา
เป็นชาวเขาครับ
อยู่ที่แต่ว่า
ดอยอินทนนท์
รับลูกชายคนโตของเจเมียนชื่อพี่
พี่เอกครับ
พี่เอเอ
เป็นลูกบุญธรรม
ใช่ครับพี่เอกพี่เอก
ใช่ไหมฮะเขารับเขาเป็นเหมือนกับเป็นลูกอ่ะเป็นลูกไม่ไม่ได้ได้รับลูกบุญธรรมแบบกฎหมายอย่างนั้นนะแต่หมายความว่าเหมือนกับรับเป็นลูก
เขาจะมา
เป็น
อ่ะว่า
เมตตา
ลูกรัก
เออเมตตาสงสารแล้วก็สอน
ก็เหมือนเหมือนหนูกับอาต่อยนะครับ
ไม่ใช่ไม่เหมือนนะไม่เคยไม่เคยเหมือนเลยฮะ
พ่อ
โอ้โหอะไร
พ่อ
หาแต่เรื่องอีกแล้วหาแต่เรื่อง
พ่อครับ
เออเออ
อ่ะครับลูกเรียก
พ่อ
แล้วขอบอกขอตอบหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ
เรียกสิ
พ่อ
ใครพ่อแก แล้วก็นี่ก็ได้คนนี้ก็เลยมาดูร้าน
ครับสืบทอดจากแม่ครับ
ร้านทะเล จากแม่ร้านนี้จริงๆนะคนดูไม่รู้เรื่องไม่มีประวัติแต่ว่าถ้านับก่อนเจเมียนเจเมียนเนี่ยเป็นคนไม่ใช่คนแรกนะก่อนเจเมียนคือ
เอ่อ เป็นอากงครับ มาจากเมืองจีน
อืม
ครับ เริ่มต้นจากการขายก๋วยเตี๋ยวครับ โดยรถเข็นก่อน
ใช่
ครับ แล้วก็มาเข็นไม่ไหวแล้ว พอมีอายุก็มาตั้งเป็นเพิงหลังคามุงจากสังกะสีกระเบื้อง แล้วก็ขึ้นมาเป็นตึก ณปัจจุบัน
อืม อืมท่านนับตั้งแต่อากงมาจนถึงเจเมียนตอนนี้นับมาถึงคุณเลยเนี่ยกี่ปีละ
แปดสิบ ปีครับ สองสี่แปดแปด
ท่าน
ครับ
ท่านผู้ชมครับเห็นหรือยังฮะ
ครับ
มันมีร้านอย่างนี้จริงๆนะฮะแปดสิบปีแล้วแล้วเจเมียนแกก็สามารถส่งต่อรายละเอียดอย่างนี้ให้ลูกแกได้เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อซีฟู้ดอย่างนี้นะฮะเมื่อก่อนคือเจเมียนกับเจเมียนนะเดี๋ยวนี้เป็นเจเมียนซีฟู้ดแล้วใช่ไหมเจริญเจริญขึ้นมาเรื่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเมนูที่จะมาสอนก็แกคิดเอง
ใช่ครับ
ปลากระพงทอดราดพริกขี้หนูใครก็ทำได้แต่พอราดพริกขี้หนูสดจากกากหมูด้วยโอ้โหแกเก่งจริงๆเราไปดูพร้อมๆกันเลยแต่ก่อนไปดูร้านอยู่ตรงไหน
เอ่อ ร้านอยู่หนองมนนะครับ เส้นสุขุมวิทนะครับ อยู่ก่อนถึงตำรวจทางหลวงชลบุรีครับ
อืมพูดง่ายๆไปมีเรื่องกันมาก่อนเลยนะครับเอาไม่ใช่เหรอไม่ต้องเหรอนึกว่าไปนึกว่าไปมีเรื่องกันมาก่อนแล้ว
ก่อนถึง ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ก็จะมาที่ร้าน ท่านอย่าลืมนะครับลองดูครับพร้อมๆกันเลยครับปลากระพงทอดราดพริกขี้หนูสดกากหมูจากเจเมียนซีฟู้ด นี่ครับจริงๆผมนี่รู้จักมายี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะเจเมียนเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วครับแล้วก็ แกก็เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันจนปัจจุบันนี้โอ้โหเหลือเชื่อฮะร้านแกใหญ่โตมโหฬารนี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นทำจาก
ปลากะพงก่อนนะครับ
ครับ
เอ่อ ทอด เราให้น้ำมันร้อนแล้วใส่ปลากะพงนะครับ
ครับ
ทอดให้เหลืองกรอบพอพอดีนะครับ
ครับ
แล้วเอาขึ้นมาพักไว้
อืม ทอดอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ เสร็จแล้วก็พักไว้
พักไว้
พักให้มันสะเด็ดน้ำมันคราวนี้
ครับผม ใส่น้ำมันครับ ทำน้ำราดครับ
ครับ
เครื่องปรุงรสก็มีพริกกระเทียมครับ
ท่านผู้ชมดูเขาใส่เลย
ครับ
พริกกับกระเทียมผสมกันนะฮะแล้วใส่ลงไป
น้ำตาลมะพร้าวครับ
แต่นี่แต่งรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว
ครับ น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอย
ครับ
ท่านผู้ชมดูตามไปนะครับแต่ว่าพริกกระเทียมท่านต้องดูเลยว่ามันเยอะขนาดนั้นจริงๆนะฮะแล้วก็
น้ำเปล่าครับ
มันแห้งไปต้องใส่น้ำเปล่านะฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าเวลาคนเดี๋ยวจะไหม้ครับ
ใส่น้ำเปล่า
ต้องใส่น้ำเปล่า
อ่า
น้ำปลาครับ
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ครับผม
ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็
แล้วก็บีบน้ำมะนาวครับ
มะนาว นี่ครับ และเนี่ยทีเด็ด
ครับ กากหมู
กากหมูครับ
ใส่เลยเหรอ
ครับ
ใส่ครับใส่ลงไปเลยครับ
ใส่แล้วก็ใส่หอม ต้นหอมครับ
แล้วคราวนี้ก็ใส่พวกผักทั้งหลายฮะนี่ต้นหอมนะฮะใส่ลงไปไล่ไปเรื่อยๆครับให้มันเดือดเลยนะฮะให้มันเดือดเดือดเลยพอมันเดือดได้ที่ผักเริ่มสลดเอามาราดปลาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับและนี่คือปลากระพงทอดราดพริกขี้หนูสดกากหมูครับ ก่อนที่จะไปถึงไหนเลยผมขอหันไปคุยกับเจเมียนนิดนึงได้ไหมฮะเจเมียนเจเมียนครับทำไมเจเมียนถึงได้คิดไอ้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 นี้ขึ้นมาเอาไม้ยกขึ้นด้วยครับเจเมียนครับทำไมคิดอันนี้เมนูนี้ขึ้นมาได้ไง
ค่ะ ก็คือแต่ก่อนนี้แม่มีเรือเองนะคะ แล้วก็ได้ปลาไอ้จาระเม็ด
อ๋อ
แล้วแม่ก็เอามาทอด
อ๋อ
ทอดเสร็จแล้วแม่ก็ทอดเสร็จราดพริก แล้วก็ราดกากหมูค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอเป็นจระเม็ดใช่ไหมแต่พอเป็นยุคเราเราเอานี่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอากระพง
ค่ะ
เห็นไหม กระพงนี่ตัวหนึ่งต้องสักกี่โล
โลหนึ่งประมาณโลค่ะ
ประมาณโลหนึ่งใช่ไหมเอสใช่ไหม
ครับโลสอง
ประมาณ
ประมาณโลหนึ่งโลสองครับ
โลหนึ่งโลสองมันจะอร่อยตรงไหน
ของ ครับ เอ่อ มันจะมีไขมันแทรกในเนื้อปลาพอดีครับ แล้วเนื้อมันจะมันหวาน
นี่วิธีคิดเห็นไหมฮะ
ครับ เพราะร้านทั่วไปก็จะใช้ที่ปลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีดเท่านั้น แต่ร้านเราเนี่ยใช้โลสองเลย
เออ เออ
ครับ เนื้อมันจะไม่เหมือนกัน
มันจะมีไขมันแทรกพอดี
ครับ
มันจะหวานนุ่มแล้วมันไม่จืด
ใช่ครับ
นี่ฮะที่เอสมองนะครับและที่แม่เขามองอย่างนี้น้ำราดสามรสเนี่ยฮะมันจะออกท่านผู้ชมครับมันจะเค็มหวานเปรี้ยวน้อยๆแล้วก็มันเท่มากๆตรงการเคี้ยวกากหมูกับปลามันจะเท่จริงๆท่านผู้ชมฮะน้ำราดกับกากหมูกับพริกมาลงตัวแต่เห็นไหมฮะถ้าจะทำท่านต้องไม่งกพริก
ใช่ครับ ต้องถึงเครื่องครับ
ไม่งกกระเทียมต้องถึง
กระเทียม
ครับ
เครื่องนี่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 อ้อหยิบให้ดูดิเนี่ย
ครับ
เนี่ย
อ่ะอ้อดูดินี่ท่านผู้ชมเขาทำไว้อย่างนี้ทั้งร้าน
บึ้มบั้มมากเลย
ครับ
เวลาเขาจะผัดอะไรก็ตามเขาก็เอาไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรตะหลิวจวกเข้าไปแล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กลงไป
หอม ก็คือตักเลยแล้วก็ผัดเลย
ใช่ใช่
อย่าหวงเครื่องครับต้องต้องเป็นสูตรแล้วครับ
โหนี่หอมมาก
เออ
ที่ร้านทุกอย่างเป็นสูตรแล้ว
เออ
ครับ
ต้องอย่าหวงเครื่อง
ครับลคน คนรุ่นใหม่ต้อง ต้อง ต้องทุกอย่างต้องเป็นสูตรแล้ว
เออเออ
ครับ คุณแม่เมี้ยนเก่งมาก สมัยก่อนใช้วิธีการชั่งมือ
อืม
สาดน้ำตาลหยอดน้ำปลาแต่ว่าบางทีลูกค้าเยอะเนี่ยมันจะไม่คงที่
เออ เออ
ครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นเราเนี่ย Gen สาม เนี่ยคนรุ่นใหม่ทุกอย่างต้องเป็นสูตร
เออ เป็นสูตรหมด
ถูกครับ ลูกค้ามากินทุกครั้ง
จะได้เหมือนกัน
ก็ต้องอร่อยทุกครั้ง
เออ
ครับผม
เท่ากับว่าน้ำหนักเดิมรสชาติเดิมหมดเลย
ใช่ครับ
ต้อง
รสชาติแบบนี้เลย
ใช่
รสชาติอย่างงี้เลย
เป็นไง
อร่อย
ครับ
คือกากหมูครับอาเมื่อกี้เหมือนที่อาบอกเลยพอมันเข้าไปกับเนื้อปลามันแบบ
มัน ได้อารมณ์
สอง feeling อยู่ในคำเดียวอะแล้วพริกเนี่ยเผ็ดนะสำหรับผมมันเผ็ดมาอ่อนๆเลยแต่มันหอมเหลือเกินนะครับแล้วก็รสชาติของน้ำที่เขาปรุงแล้วมันหวานหวานมัน มัน
อืม
เผ็ดเผ็ดอะอร่อยอร่อย
อืม
คือจะบอกว่าคุณผู้ชมลองนึกสภาพว่า เมนูเนี้ย
อืม
เหมือนปลาสามรสแต่ยกระดับรสชาติขึ้นมาอีกหนึ่ง step
เออ
แล้วที่สำคัญคือสามรสของเขาเนี่ยรสเผ็ดมันโดดเด่นคือมันมันมันไม่ได้แบบว่าไม่ได้หวานไม่ได้แต่ว่ามันมันจัดจ้านขึ้นมาแล้วแบบ ไอ้ที่มันลงตัวคุณผู้ชมกากหมูของของแม่เมียนเนี่ย มันดี
อืม
ภาษาวัยรุ่นก็เรียกว่ามันเลิศเลยแหละ
อืม
มันเลิศเลยแหละคุณผู้ชมนะฮะร้านเจ๊เมียนซีฟู้ดกับเมนูปลากระพงนะฮะปลากระพงทอดราดพริกขี้หนูสดกากหมูเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
อืม เวลาพูดถึงเจเมียนขึ้นมาผมสองคนนะผมกับเจเมียนเท่านั้นนะที่พอพูดถึงเจเมียนขึ้นมาจะนึกถึงเจกหอ
ค่ะ
นึกถึงไหม
ค่ะ
นะ
คิดถึง
คิดถึง
เจกหอ
ค่ะ
เลยครับ
คิดถึงนะเจกหอนี่เป็นคนที่มีบุญคุณกับเจเมียนมากๆนะผมเดาว่า
เป็นคนดีมากเลยค่ะ
ฮะ
เป็นพ่อที่ดีมาก
เป็นพ่อที่ดีเป็นเลยล่ะแล้วก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในชลบุรียิ่งใหญ่จริงนะเจกหอเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงและยิ่งใหญ่ในใจคนตีกอล์ฟกับแกเนี่ยแกตอนตีด้วยกันนี่แกอายุเจ็ดแปดแปดสิบแล้วนะฮะแปด
ครับ
ฮะ
สิบแปดสิบตอน
ครับ
เก้าเก้าสิบ
ตี
เก้าสิบหก ค่ะ
แม่ตอนแกเสียชีวิตเก้าสิบหกแต่
อ๋อ
อ๋อ
ตีกับเราเนี่ยก็แปดสิบแล้วแต่ก็
หูแปดสิบยังออกรอบ
โทษโทษฮะแปดสิบเนี่ยแกต้องต่อเรารอบละสามหลุมนะฮะ
ต่อให้อายเหรอครับ
ต่อรอบละสามหลุมฮะ
ตีเก่งมากครับ
เก่งมากๆครับแกตีเนี่ยก็โชว์ driver เนี่ยนะครับร้อยกว่าหลาไม่ถึงสองช็อตที่สองตีโชว์ไม่ on หรอกครับแต่ช็อตที่สามชิปไปยังไงก็ไม่ต้อง putt
เหรอ
เออ
โหเจ๋งแม่น
นั่นคือเจ๊ขอแต่ตอนนี้ แกไปตีบนสวรรค์แล้วนะแกไปตีกอล์ฟบนสวรรค์เรียบร้อยแล้ววันนี้ขอบคุณเจเมียนมากๆนะครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมบัตินะคุณเอสนะครับและผมบอกได้จริงๆว่ามันเป็นความแตกต่างและความลงตัวและความอร่อยและความพิถีพิถันและทุกๆเมนูของเขาที่ทำมาให้เรากินนะ
ลงตัว วันนี้หนูบอกแม่เมียนตรงนี้เลย
เออว่า
นะฮะกากหมูกับ ปลาดุก
ปลาปลาดุกอืม
ต้องได้กลับบ้าน
อืมเห็นไหมฮะ มันมหัศจรรย์ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งขอบคุณเจเมียนซีฟู้ดขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดอย่าพลาดถ้าเกิดไปหนองมน
ครับ
ไปร้านเจเมียน
เจเมียน
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย